รังไข่ทานได้ไหม
ถุงน้ำรังไข่โอเคสำหรับถุงน้ำรังไข่ สามารถทานภู่หลานได้เลยนะคะแต่อาจจะลองทานแบบชาไปก่อนดูเดือนแรกว่ามันมีอาการหรือผลข้างเคียงอะไรไหมเนาะ ถุงน้ำรังไข่เนี่ยหมายถึงในมดลูกอ่ะมันมีปัญหานะคะมีของเสียพวก เนื้อเยื่อเก่าๆเนาะหรือว่าพวกประจำเดือนเก่าเมนเก่าซีสต์เนื้องอกต่างๆที่มันอยู่ในมดลูกแล้วทำให้น้ำพวกนี้ค่ะเป็นน้ำเสียแล้วทำให้มดลูกเราบวมหรือว่าอักเสบ จุดเริ่มต้นของถุงน้ำเนี่ยมันก็ระยะยาวถ้าเราไม่ขับของเสียพวกนี้ทิ้งนะคะมันจะเป็นมูกเป็นมันเป็นหนองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในมดลูกของเราเนี่ยนะคะน้ำมันจะออกจากช่องคลอดนะคะอาจจะเป็นหนอง หรือว่าตกขาวมีกลิ่นอะไรพวกนี้ค่ะก็ต้องดูด้วยว่าถ้าใครมีลักษณะแบบนี้อาจจะ มีของเสียอยู่ในมดลูกเนาะเราก็สามารถทานได้ทั้งชาและแคปเลยนะคะถ้าเริ่มทานชาแบบวันเว้นวันไปก่อนนะคะอาจจะ2วัน1ครั้งดูไปก่อนว่า ร่างกายเรารับปริมาณของชาได้ประมาณไหนนะคะถ้าเรากินเยอะเกินไปสมมุตินะคะกินเยอะกินเข้มเกินไปบางทีมันจะขับของเสียออกมาเยอะบางคนกินได้ 2-3 วันเจ้าเมนขับออกมาเลยอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนเป็นของเสียตกค้างเนาะอันนั้นเป็นการแบบขับพิษเยอะเกินไปให้ทานแบบพอดีพอดีอ่อนๆไม่รู้สึกว่ามันร้อนหรือว่ามันกัดในตัวเกินไปนะอาจจะกินแบบ ชาน้อยๆอ่อนๆปริมาณเจือจางไปก่อนดูอาการนะคะสักอาทิตย์ที่2ถ้าอาทิตย์แรกเรากินเว้นวันแล้ว ไม่มีผลข้างเคียงอะไรเดี๋ยวเรากินแคปซูลเพิ่มเข้าไปถ้ากินแคปซูลเพิ่มเข้าไปรู้สึกว่าร้อนท้องร้อนเนื้อร้อนตัว อันนี้คือเกินขนาดก็ต้องหยุดแคปไปก่อนหรืออาจจะทานแบบ ดูไปเรื่อยๆทานชาไปเรื่อยๆไปก่อนคืออย่าเพิ่งลงแคปนะคะถ้าลงแคปแล้วรู้สึกว่าไม่มีผลข้างเคียงอะไรโอเคทานแคปได้เลยเพราะแคปเนี่ยมันจะเป็นตัวกัดของเสียในระบบร่างกายแต่ถ้าเรามีของเสียเยอะหรือร่างกายเรายังไม่พร้อมนะคะมันอาจจะไปกัดแรงเกินไปแล้วทำให้เราร้อนหรือมีผลข้างเคียงนะตามนี้ค่ะ แล้วก็ถุงน้ำรังไข่เนี่ย ขอนิดนึงนะคะสิ่งที่ ต้องห้ามเลยนะคะต้องห้ามสำหรับคนเป็นถุงน้ำรังไข่ก็พยายามเลี่ยง พวกนมวัวนะคะอาหารเสริมต่างๆที่ทำให้มดลูกร้อนนะแล้วก็สิ่งที่สำคัญกระตุ้นให้มดลูกมีปัญหาหรือมดลูกเรา เหม็นหรือว่าเน่าเนี่ยก็คือเรื่องของอาหารหมักดองต่างๆนะคะพวกหอยนางรมดองปลาร้าดองกะปิอะไรพวกนี้ค่ะมันจะกระตุ้นหรือ หน่อไม้ดองหรือไอ้ขนมจีนเนี่ยต้องงดเลยนะคะของงดแล้วก็อาหารพวกเผ็ดร้อนหรือ รสจัดต่างๆนะคะ ตามนี้ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เพิ่งจะเริ่มทานภู่หลานใหม่ๆเนี่ยนะคะแล้วก็ถ้าอยาทานแคปเลยเนี่ยอยากจะแนะนำว่าอย่าเพิ่งทานจะดีกว่า
ค่ะ
ใช่
เนาะแบบถ้าเกิดว่าทานแคปตัวเดียวอย่างนี้นะคะก็คือถ้าจะทานแค่ตัวเดียวแนะนำทานแบบชาก่อนเพราะมีพี่ๆหลายๆคนเนี่ยชอบสอบถามเข้ามาทางในข้อความนะคะว่า
อืม ใช่ ใช่ค่ะ อืม
พี่จะเริ่มกินแต่พี่ขอกินอย่างเดียวพี่ทานแค่แคปอย่างเดียวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดว่าทานแค่แคปอย่างเดียวเนี่ยบางทีแคปมันเข้าไปช่วยกัดของเสียออกมาก็จริงแต่มันจะการล้างเนี่ยมันจะไม่เท่ากับของชา
อืม อืม กัดของเสีย อืม ใช่
นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้ามันมีอาการกระทุ้งของเสียออกมาเนี่ยมันจะกระทุ้งออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ
อืมแทนที่จะดีมันจะเป็นผลเสียมากกว่า
ใช่
สมมุติว่าเรากินชาอย่างเงี้ยนะคะมันค่อยๆล้างระบบร่างกายระบบเลือดค่อยๆล้างออกทีละนิดทีละนิด
อืม
มันจะเบากว่าแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีของเสียอยู่ในตัวเยอะอยากจะกัดหินปูนอยากจะกัดอะไรเลยภายในตัวสมมุตินะคะ
อืม
มดลูกเราอักเสบหรือโตอยู่แล้วนะคะมีซีสต์อะไรอย่างเงี้ยตัวมันร้อนพอใส่แคปไปแคปตัวนี้คือยาค่อนข้างจะร้อนพอมันกัดพิษพอไปกัดปุ๊บร้อนชนร้อนมันจะเกิดการอักเสบมดลูกจะอักเสบ
อืม
ดังนั้นถ้าร่างกายเรายังไม่พร้อมใช้ชาไปก่อนดูเลยดูไปก่อนถ้าอยู่ๆกินแคปเลยแล้วก็กินน้ำไม่ถึงแล้วร่างกายร้อนเนี่ยแทนที่จะดีก็คือไม่ดีนะคะต้องกินให้ถูกด้วยตามคำแนะนำด้วยนะคะถ้าจะเลือกกินตัวเดียวเริ่มจากชาไปก่อน คนที่เขาจะกินแคปตัวเดียวเนี่ยคือคนที่เขากินมานานแล้ว ไม่มีปัญหาสุขภาพแล้วหายแล้วแต่อยากจะกินแบบประทังไปหรือเสริมไปไม่มีเวลาชงชานะคะเขาจะกินแคปอาทิตย์ละ 1-2 วันอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ดีนะคะอันนี้
ใช่ค่ะ โอเค